วิธีการส่งขายร้านป้านาถนะคะ ถ้ามาเองนะคะ มาหาตัวเป็นๆมาดูอยากเห็นป้านาถนะคะป้านาถอยู่ตลาดไทยตลาดไทยที่เป็นคลองถมนะคะ ที่เป็นตลาดนัดเปิดท้ายค่ะ จะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส2วันเท่านั้นนะคะป้านาถทำงาน2วันค่ะ อังคารกับพฤหัสวันอื่นๆไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะ รับซื้ออยู่2วัน วันอังคารและวันพฤหัส เริ่มบ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะ ตลาดไทคลองถมเป็นตลาดนัดเปิดท้ายนะคะ หรือชื่ออีกเรียกหนึ่งว่าคลองหลวงเมืองใหม่ค่ะปักหมุดมาได้ค่ะคลองหลวงเมืองใหม่หรือตลาดไทคลองถม อย่าไปตลาดไทขายผักผลไม้นะคะ อย่าไปนะคะ เน้นเลยบอกเลย อย่าไปขายผักผลไม้ เพราะอยู่ห่างกันค่ะ ถ้าหลงไปที่ขายผักผลไม้ก็ให้ตั้งพิกัดมาใหม่ค่ะ คลองถมนะคะคลองถมอยู่ด้านหลังโลตัสคลองหลวงนะคะ อยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมค่ะ หลายคนก็ถามว่าตลาดไทยอยู่ไหนคลองถมอยู่ไหนนะคะ อยู่คลองหลวงปทุม ค่ะ ปักหมุดมาได้ค่ะ คลองหลวงเมืองใหม่หรือตลาดไทคลองถมเนี่ยแหละค่ะ ปักหมุดมาได้เลย นะคะมาหาป้านาถค่ะ วันอังคารสะดวกนะคะ มาหาป้านาถวันอังคาร เพราะว่าอังคารรถน้อยคนน้อยจอดรถใกล้ๆป้านาถได้เลยนะคะวันอังคารจอดรถติดป้านาถเลยวันอังคาร แต่ถ้าวันพฤหัสอะรถจะเยอะคนจะแน่น จะหาที่จอดรถยากค่ะ วันพฤหัส จะหงุดหงิดนิดนึงนะคะ เรื่องการจอดรถแต่ถ้าวันอังคารนี่สะดวกเลยค่ะ จอดรถติดกับป้านาถได้เลยวันอังคารค่ะ และ อาจ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ที่มาสะดวก หรือว่าอยากมาด้วยตัวเองนะคะ ก็จบไปเนาะ แล้วก็อีก สำหรับคนอยู่ไกลค่ะ เขาบอกว่าอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดจะต้องทำยังไงค่ะ คนอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดก็คือ เพิ่มเพื่อนในบ้านเขียวที่ป้านาถบอกอะค่ะ เพิ่มเพื่อนมาแล้วนะคะ เพิ่มเพื่อนได้แล้วหาวิธีการเพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อน เพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะ ถ่ายรูปสินค้าที่ท่านจะขายจะเป็นธนบัตรเป็นเหรียญถ้ารับป้านาถก็บอกราคาไป ถ้าไม่รับป้านาถบอกเลยว่าไม่รับ ไม่ต้องให้มามีความหวัง ไม่ต้องมาให้เสียเวลารอค่ะ ถ้าป้านาถอ่านไปนะคะ ไม่รับนะมีอยู่สองกรณีคือ อ่านแล้วไม่ตอบ หรือตอบก็ตอบไปเลยว่าไม่รับค่ะ ถ้าป้านาถไม่ตอบนะคะ อ่านผ่านไปบางทีป้านาถไม่ตอบนะคะ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าคือเหรียญที่ไม่ตรงกับที่ป้านาถรับ พอป้านาถไม่ได้รับป้านาถก็ไม่มีราคาให้ป้านาถก็ไม่รู้จะตอบอะไรใช่ไหมคะถ้ารับป้านาถก็จะบอกราคา บอกราคาแล้วก็ให้ที่อยู่ ให้ที่อยู่ท่านไปนะคะ ให้ราคาแล้วถ้าท่านพอใจในราคาที่ป้านาถให้นะคะ ก็ให้ได้ที่อยู่แล้วก็ส่งของมา ของถึงแบบนี้นะคะ ของถึงเสร็จป้านาถโอนป้านาถเช็คของก่อน เช็คของนะคะ ถูกต้องค่ะป้านาถก็โอนเงิน แต่ถ้าชำรุดป้านาถไม่คิดเงินให้นะ บอกก่อนชำรุด นะคะ หรือว่าไม่ตรงกับที่ป้านาถรับ หรือว่าไม่ให้ป้านาถดูเหรียญก่อนส่งมาโดยพลการไม่รับไม่คิดตังค์ให้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ให้ดูเหรียญก่อน ไม่ตกลงราคาก่อนนะคะ อย่าส่งมานะคะ เหรียญชำรุดอย่าส่งมานะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะคะ ทุกคนและขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับท่านที่ไว้วางใจป้านาถนะคะ ส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีส่งมาเยอะค่ะ มาที่ร้านก็เยอะนะคะ แล้วส่งมาก็เยอะค่ะ ก็เห็นว่าป้านาถรับซื้อจริงนะคะ เขาไม่ได้ดูแป๊บเดียวแล้วส่งมาหรอกค่ะ เขาดูจนมั่นใจแหละเขาถึงได้ส่งมา แล้วเหรียญของที่ป้านาถรับนะคะป้านาถไม่ได้รับราคาสูงนะคะ ราคาที่ป้านาถรับคือราคาเป็นไปได้ ราคาที่เป็นจริงตามท้องตลาดที่ขายซื้อขายกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ร้านอื่นๆก็รับประมาณนี้ แต่ถ้าท่านไปเจอร้านที่บอกว่ารับราคาสูงให้ราคาหลักหมื่นหลักแสนนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะ